ปล่อยตัวออกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ หนึ่งร้อย เมตร สิบสี่ ปีชายในรอบชิงชนะเลิศ จับตาดูช่องวิ่งที่สี่ครับ ช่องวิ่งที่สี่นำโด่งมาคนเดียวและไม่มีปัญหาครับ สำหรับศิรโชติเงินทับแผง เป็นสถิติที่ดีทีเดียวนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ วินาที ปล่อยตัวออกมานะครับนำโด่งคนเดียวแบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ และที่สองกับที่สามนะครับ เหมือนจะเป็นนักกีฬาจากสโมสรทหารอากาศทั้งสองคนเลยนะครับ ที่วิ่งตีคู่กันมาคว้าเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับ สำหรับพิรวิทย์คูณทองและ ยศพัฒน์ดินม่วง และในลำดับต่อไปนะครับ เราจะรับชม